สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โอก็กลับมาอีกครั้งนะคะกับการรีวิวน้ำหอมค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเทศกาลวาเลนไทน์แล้วนะคะแล้วก็ตรุษจีนด้วย โอก็มีน้ำหอมสำหรับ วาเลนไทน์มาแนะนำสองกลิ่นนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ ค่ะทั้งสองตัวนะคะก็เป็นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบนะคะที่ เหมาะสำหรับวาเลนไทน์ในปีนี้นะคะ ค่ะกลิ่นแรกนะคะก็คือ Miss Dior นะคะ Blooming Bouquet ค่ะ นี่นะคะขวดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขวดเขาก็จะเป็นเอ่อ เป็นโบแบบเหล็กแบบนี้นะคะเป็นโบแบบพลาสติกแบบนี้ใสๆเป็นสีเงินนะคะ ก็ขวดแล้วดูหรูหราดูน่ารักมากๆเลยค่ะ อืม แล้วก็ส่วนกล่องของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นกล่อง ธรรมดาแบบนี้ ตัวนี้นะคะเป็น Eau de Toilette นะคะ แล้วก็ กลิ่นเนี่ยคือหอมมากๆเลยนะคะตอนแรกเนี่ยโอ๊ตไม่เคยคิดที่จะใช้น้ำหอมของ Christian Dior เลยนะคะเพราะรู้สึกว่า มันดูคุณหนูไปมันดูแบบ มัน มันดูคุณหนูไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบก็เลยไม่ได้ไม่ได้สนใจนะคะ แต่บังเอิญได้ไปดม ได้ไปทดลองนะคะเพราะว่าเอ่อได้ sample มาก็ก็เลยไปดมดูแล้วก็โหแล้วก็ติดใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นกลิ่นที่หอมมากๆแล้วก็ อืมประทับใจค่ะอยากจะมาอธิบายนะคะว่าทำไมถึงหอมเนาะ นี่นะคะอย่าฉีด อืม กลิ่น กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ อืมกลิ่นนี้นะคะจะเป็นกลิ่นกุหลาบนะคะกลิ่นกุหลาบที่มีส่วนผสมของเอ่อดอก โบตันแล้วก็ส้มแมนดารินจากเกาะซิซิลีของประเทศอิตาลีนะคะก็จะมีความสดใสของดอกไม้ ดอกกุหลาบโบตันแล้วก็เกรฟเอ่อส้มแมนดารินนะคะ แล้วก็เพิ่มความนุ่มนวลมีความสง่างามและหรูหราจากตัว White Musk นะคะ อืมกลิ่นนี้จะหอมแบบ เป็นกลิ่นที่ยั่วยวนนิดๆด้วยนะคะเป็นกลิ่นที่หอมแบบยั่วยวนมีเสน่ห์หอมหวานแต่ไม่ได้เลี่ยนนะคะหอมหวานแบบสดชื่นนะคะแล้วก็ ให้ความรู้สึกที่สดชื่นแล้วก็ หวานน่ารักสดใสอย่างนี้ด้วยค่ะ แต่ก็มีความหรูหรานะคะ กลิ่นนี้นี่เป็นกลิ่นที่ฉีดแล้วลูกลูกชายชมอะค่ะ ลูกชายตัวน้อยนะคะ อายุหกขวบเนี่ยเขาบอกว่าแม่หอมจังเลยอะก็คือแม่ฉีดกลิ่นนี้เลยค่ะ ลูกก็ชมอยู่นั่นแหละ แม่หอมแม่หอมอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกเออกลิ่นนี้นี่ work นะเนี่ย คือแบบว่าฉีดแล้วเด็กบอกว่าหอมแสดงว่าเขาไม่โกหกเนาะเขาเขาเขาบอกความจริงว่ามันเป็นกลิ่นที่หอมจริงๆอะค่ะ กลิ่นของ Miss Dior Blooming Bouquet เนี่ยนะคะ จะเหมาะสำหรับคนที่ วัยประมาณวัยวัยมหาลัยก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็วัยทำงานใช้ได้เลยค่ะ ตั้งแต่วัยมหาลัยจนถึงวัยทำงานนะคะ แล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยจะอยู่ติด ค่อนข้างดีเลยค่ะ ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ เท่าที่โอ๊ตเคยฉีดมารู้สึกอยู่ยาวจนถึงประมาณ หก ชั่วโมงอะค่ะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ อืมฉีดตอนนอนก็รู้สึกว่านอนหลับฝันดีด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่หอมแบบ สดชื่นทำให้เรารู้สึกแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ส่วนตัวต่อไปนะคะเป็นตัวนี้ค่ะ Chloé L'Eau นะคะ กล่องของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ Chloé L'Eau นะคะ ก็แพ็กเกจก็น่ารักมากเลยนะคะ เนี่ยก็จะมีโบนะคะ โบเป็นโบผ้านะคะ สีชมพูอ่อนๆ แล้วก็ขวดก็น่ารักอ่ะ เป็นขวดสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของ Chloé อยู่แล้วนะคะ ส่วนมากแล้วน้ำหอมของ Chloé ก็จะเป็นขวดแบบนี้นะคะ อืม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Eau de Toilette เหมือนกันนะคะ กลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมา ฉีดให้ได้ดมกันนะ อืม เป็นกลิ่นที่หอมมากๆเลยค่ะ หอมแบบ หอมกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นกลิ่นกุหลาบนะคะ ก็เป็นกลิ่นกุหลาบที่มีเกรปฟรุตผสมอยู่ แล้วก็มี ลิ้นจี่นะคะ ก็จะมีความ หอมแบบอมเปรี้ยวนิดๆ เหมือนกลิ่นลิ้นจี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วโอ๊ตก็ใช้น้ำหอมของ Chloé เนี่ยมานานแล้วเหมือนกันนะคะ เมื่อสัก สิบปีที่แล้วอย่างเงี้ย เป็นรุ่น original ของเขานะคะ ก็ขวดแบบนี้แต่เป็นสีเหลืองๆหน่อย ก็ตัวนั้นก็ชอบมากๆ แล้วใช้หมดไปสองขวดอะไรเงี้ย แต่ก็หยุดใช้ไปเพราะรู้สึกเออเริ่มเบื่ออะไรเงี้ย แต่ตอนนี้นี่กลับมาสนใจอีกครั้งนะคะ เพราะว่า กลิ่นนี้นะคะ Chloé L'Eau เนี่ยได้รางวัลนะคะ น้ำหอมยอดเยี่ยมของผู้หญิงนะคะจากสถาบัน Accademia del Profumo นะคะเมื่อปี สองพันยี่สิบ เป็นสถาบันเกี่ยวกับน้ำหอมของอิตาลีนะคะซึ่งตัวเนี้ย Chloé L'Eau เนี่ยได้รางวัลน้ำหอมยอดเยี่ยมของผู้หญิงนะคะ โอ๊ตก็เลยเห็นว่าได้รางวัลก็เลยอยากลองนะคะอันนี้ก็คือซื้อมาแบบไม่เคยดมมาก่อนนะคะไม่ได้ดมที่เคาน์เตอร์มาก่อนด้วยคือซื้อแบบ blind buy มาคือแบบ ซื้อมาแบบลองดูมั่วๆอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าพอฉีดแล้วแบบเฮ้ยหอมอ่ะอืมหอมจริงๆนะคะมันจะมีกลิ่นลิ้นจี่โดดเด่นมาเลยอ่ะกลิ่นลิ้นจี่กับกลิ่นกลิ่นกุหลาบตามมาแล้วก็มีกลิ่นเกรปฟรุตอย่างที่เขาเขาบอกนะคะซึ่งจะให้ความหอมแบบสดชื่นสดใสน่ารักอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาบอกว่าจะเพิ่มความซับซ้อนของกลิ่นเนี่ยด้วยแมกโดเนียนะคะแมกโนเลียนะคะแล้วก็โอ๊กมอสนะคะซึ่งสองตัวนี้นะคะก็จะให้ความรู้สึกที่หรูหราแล้วก็ดูผู้ดีขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะคะอืมตัวนี้ก็เหมาะสำหรับในช่วงฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมาะมากๆเลยมันจะมีความสดใสเหมือนกับดอกไม้แรกแย้มดอกไม้เริ่มบานอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลิ่นนี้นะคะก็เหมาะสำหรับคนในวัยเรียนก็ได้นะคะใช้ในวัยเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยก็ฉีดไปเรียนได้นะคะเพราะมันจะเป็นกลิ่นที่อ่อนๆกลิ่นที่อ่อนโยนอะไรเงี้ยไม่ได้รบกวนคนอื่นนะคะแล้วก็คนวัยทำงานก็ใช้ได้ค่ะผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะคะเพราะถ้าฉีดกลิ่นนี้แล้วเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าสดใสแล้วก็มีความอ่อนโยนขึ้นอ่อนวัยเพิ่มขึ้นนะคะทำให้เราแบบดูมีความอ่อนวัยอย่างเงี้ยค่ะดูแบบดูเด็กขึ้นอะไรเงี้ยกลิ่นนี้นะคะส่วนความทนของกลิ่นนี้นะคะค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะคะโอ๊ตว่าประมาณอยู่ได้ประมาณสามชั่วโมงอ่ะอืมอย่างมากสุดประมาณสามชั่วโมงก็ถ้าเทียบกับ Miss Dior เมื่อกี้นะคะก็ตัวนี้จะให้ความคงทนมากกว่ามีความคงทนมากกว่าตัวนี้ค่ะก็สรุปสองกลิ่นนี้นะคะ Miss Dior Blooming Bouquet นะคะกับเอ่อ Chloé L'Eau นะคะ ตัว Miss Dior Blooming Bouquet นะคะ จะให้ความรู้สึกที่ หอมหวาน ละมุน หรูหรา แล้วก็มีความยั่วยวนนะคะ มีความดึงดูด มีความน่าสนใจนะคะตัวนี้ แล้วก็ความติดทนเนี่ย ติดทนได้ดีมากนะคะ ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง ก็เหมาะสำหรับการไปเดทเนาะ กลางคืนเนี่ย ตัวนี้เหมาะเลยนะคะ ไปเดทกลางคืน กลางวันก็ได้ แต่ตัวนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับกลางคืนด้วยนะคะ แล้วก็รับรองว่าคืนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคืนที่พิเศษแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ยั่วยวนมากๆเลยนะคะ ส่วนกลิ่นของ Chloé L'Eau นี่นะคะ เป็นกลิ่นที่หอมสดใส แล้วก็หอมแบบ หอมแบบสดชื่น น่ารัก อ่อนโยน เป็นผู้หญิงแบบนุ่มนวลน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าอ่อนเยาว์ดูด้วยนะคะ แบบดูเด็กอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่แบบเด็กเกินไปแบบ คือเป็นเด็กที่ดูดูหรูหราดูดีอะค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็เหมาะทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ แต่โอคิดว่าตัวนี้กลางวันจะเหมาะกว่าสำหรับการเดทกลางวัน แล้วก็เป็นวันสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้นะคะ เหมาะมาก ก็จะให้ความรู้สึกที่ อืม น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักแล้วก็หอมหวาน หอมละมุน สดใส ตัวนี้เนี่ยจะมีความสดใสโดดเด่นมากกว่าตัวนี้หน่อยนึงนะคะ ตัวนี้จะมีความหวานโดดเด่น ตัวนี้จะมีความสดใสโดดเด่นกว่าค่ะ ค่ะ สองกลิ่นนี้นะคะ ก็เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับวันวาเลนไทน์นะคะ เป็นกลิ่นกุหลาบที่ หอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ มันมีความ innocent ความน่ารัก ความแบบสดชื่นอย่างเงี้ย รวมอยู่ในสองขวดนี้เลยนะคะ เป็นกลิ่นสำหรับผู้หญิงที่แท้จริง เป็นผู้หญิงที่แบบน่ารัก บุคลิกน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำเลยนะคะ สองกลิ่นนี้ แล้วก็รับรองแน่ว่าจะต้องมีคนชมแน่ๆเลยค่ะ ว่าอืมฉีดน้ำหอมอะไรหอมจังเลยอย่างเงี้ย แล้วคนที่ไปเดทด้วยเนี่ยต้องประทับใจแน่ๆเลยนะคะ โดยเฉพาะกลิ่นนี้นะคะ ยั่วยวนมากนะคะ กลิ่น Miss Dior Bouquet Blooming Bouquet นะคะ ส่วนกลิ่น Chloé L'Eau เนี่ยก็หอมแบบสดชื่น ใครอยู่ใกล้นี่ต้องแบบ ต้องมีความสดชื่นไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับเป็นทุ่งดอกไม้แบบหอมสดชื่นจริงๆ คือแนะนำทั้งสองกลิ่นเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชม แล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ คนที่กำลังมองหาน้ำหอมสำหรับช่วงวาเลนไทน์นี้นะคะ ก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็ เขียนมาติชมแนะนำได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครใช้อยู่สองกลิ่นนี้แล้วก็ มีความรู้สึกยังไงกับสองกลิ่นนี้ยังไงก็เขียนมา แบ่งปันประสบการณ์กันได้ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม แล้วก็เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ